ร้านโซบะนะคะทุกคน นี่เปิด 24 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับเข้าบ้านนะคะ วันนี้เลิกดึกนะคะทุกคน แล้วก็มารอรถบัส ไม่ได้รอแล้ววันนี้รถบัสรออยู่นะคะ รถไฟสาย 5 นาทีนะคะ ตรงนี้ก็โซบะอีกร้านหนึ่งนะคะ คนเต็มเลย บัสรออยู่นะคะ นี่ร้านอาหาร ร้านดื่ม รถบัสไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย